ชิปกับเดลกับเบล <laughs> เดี๋ยวไอส่งปืนผลเงินให้อุ้ยจริงเหรอคะนี่หนูเตรียมตัวตั้งรับเลย หนูเตรียมตัวตั้งรับเลยค่ะพี่ หนูเตรียมตัวตั้งรับก่อนค่ะมาเลยค่ะ มาเลยค่ะหนูพร้อม หนูพร้อมแล้วค่ะ ขอเงินเมียแป๊บ หักสลายอ้ายย่านเมีย หักน้องสลายเพราะอายนั้นย่านเมีย อายบอกว่าเป็นมาเฟียแต่อายย่านเมียอายได้จังได้ ใครที่กลัวเมียก็ออกจากไลฟ์สดไป เดี๋ยวเมียอายมาจะตกใจ รีบรีบออกไป นะซุมย่านเมีย ส่งมาออสเตรเลียให้อายกินแน่ค่ะอหย่างนะ <laughs> มันเป็นคอลลาเจนโปรไบโอติกครับ เพิ่งเข้ามาไล่กันไว้แท้เอาเจ้าย่านเมียบ่ ใครกลัวเมียออกจากแก๊งเราไปเลย เมียอ้ายหูก็วุ่นวายเลยทีนี้หาหม่องลี่ให้ดีนะพี่จ๋า ย่านอ้ายถือลูกหลงสันดอกว่า ทั้งมีดพระด้ามเสียมเตรียมตัวรัน ไปเด้อไผมีเมียผมบ่มี <laughs> คือน่ารักแท้ งานบวชอ้ายกาฬสินธุ์แพงบ่ครับอ่าต้องติดต่อผู้จัดการนะคะติดต่อผู้จัดการเลยนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด สองนะคะกรดไหลย้อนทานได้ค่ะมันจะไปปรับสมดุลร่างกายระบบเผาผลาญในร่างกายเขาเนี่ยมันสิปรับสมดุล หนึ่งซอง ต่อน้ำครึ่งขวด หรือหนึ่งแก้ว กินได้เบิดผสมซีวีดผสมนมเปรี้ยวบีทาเก้นได้เบิดกินก่อนนอนก็ได้กินหลังตื่นนอนยามมื้อเช้าก็ได้ยามมื้อเช้ากินก่อนอาหารยามแลงกินก่อนนอนก็ได้เบิดกินตอนท้องว่าง ก่อนสัมผัสนอกสัมผัสใน ประมาณนั้นนะคะอุ้ยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอรับของขอบคุณค่ะขอบคุณทุกบ้านเลยนะคะวันนี้โอ้ยปังมากปังปุริเย่มาก ปังปุริเย่ที่สุดฝุดฝุด เบอร์หยังน้องเบลขอไม่นะครับศูนย์ แปด หก แปด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด สองค่ะ ศูนย์ แปด หก แปด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด สองนะคะโทรได้ตลอดยี่สิบห้าชั่วโมงนะคะแต่ว่าอย่าโทรไปจีบนะคะ แพ้เขานอนบ่หลับแท้มื้อนี้โอ้ยขอบคุณนะคะพี่ทำไมน่ารักมากเว้าจนข่อยซื้อ หนูขายจนน้ำลายฟงซุมเจ้าก็ซื้อให้แน่เถอะ อายตรงที่หนึ่งของน้องเบล <laughs> ขอบคุณค่ะ หนูขายจนน้ำลายฟงเด้ หนูขายจนน้ำลายฟงจ้วกจ้วกจ้วกอยู่เนี่ย ทุกคนกดให้หนูแน่ อย่าเพิ่งไปได้ไหมยังไม่หายคิดถึงเลยครับได้ค่ะ แต่ว่าหนูปวดเงียวแหมหนูไปเงียวได้บ่ ทุกคนหนูขอไปเงียวได้บ่คะ <laughs> ทุกคนกดตะกร้าถ่าเด้อหนูไปเงียวก่อนเด้อ นี่เด้อ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเอามาตั้งให้ตั้งไว้ให้ นี่เด้อค่ะ หนูไปเงียวก่อนสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามันเฮ็ดจังใดไปเบิ่งรีวิวนะคะรีวิวเต็มแตกตึมๆอยู่ค่ะตอนนี้ หนูไปเงียวก่อนเด้อค่ะแป๊บนึง กดเลยกดเลย เออ สลายมา กลายเป็นมาใหม่ เข้าวัดด้วยความซึมเศร้า บ่กินฮอดเขา บ่เว้านำไผ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ฟังจนต้องสั่งมาลองขอบคุณค่ะเว้าจนข่อยซื้อ น้องเบลคนงามขายหยังค่ะ อัน คอลลาเจนโปรไบโอติกจ้า สาวๆ หนุ่มๆ ทั้งหลายแหละ อืม โอ้ย หนูก็ปวดดากอยู่เด้ นั่งขายของโดนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอาสี่ทุ่มแล้วตัวนี้สิได้ลงไลฟ์แล้วสิไปเบิ่งหมอลำ สิไปเบิ่งหมอลำค่ะบ่มีเวลาอันมาเว้านำซุมเจ้าดอก สิไปเบิ่งหมอลำแล้ว ทุกคน เดี๋ยวมาใหม่นะคะ วัน วันหลังพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะถ่ายงานเสร็จกี่โมงนะคะ เดี๋ยวหนูมาไล่ไม่มือหลัง เด้อจ้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคุยกันนะคะ วันนี้ บ๊ายบายจ้า